สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาทำคลิปแต่งหน้าให้ดูเนาะ คือจริงๆอะเริ่มแรกเลยนะที่ทำคลิป YouTube อะ อยากทำคลิปแต่งหน้านี่แหละ แต่ว่า เหมือนเรามาเริ่มทำ YouTube ตอนที่ ไม่ค่อยมีไฟในการซื้อของแล้วอะเมื่อก่อนนะโห เครื่องสำอางซื้อบ่อยมาก แล้วพอมันมีเยอะๆๆเข้าก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกันไม่จำเป็นต้องมีเยอะอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ได้ซื้อของใหม่แล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปที่มันเกี่ยวกับการรีวิวของอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ซื้อของแบบ ใหม่ขนาดนั้นเนาะให้เด็กๆคนรุ่นใหม่เขาทำกัน ปกติในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยได้ใส่ คอนแทคเลนส์มากหรอกนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาใส่แล้วมันสวย สวยเลยแบบ ไม่ต้องพยายามอะ คอนแทคเลนส์มันช่วยเราได้เยอะก็เลยใส่นะคะ ก็นี้ก็คิ้วก็กันเรียบร้อยแล้วก็ลงครีมพวก ครีมบำรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ค่อยชอบใส่คอนแทคเลนส์เพราะมันเคืองตานี่แหละ ทากันแดดนะคะ กันแดดใช้อันนี้ ถึงที่นี่มันจะไม่ค่อยร้อนก็จะพยายามทานะคะ เพราะว่า ไม่อยากแก่ primer ก็ใช้อันนี้นะคะ ซื้อมาจากวัตสันที่ไทย ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแหละ primer แต่ก็พยายามใช้นะ เพราะว่า เวลาใช้ยังไงมันก็สวยกว่าไม่ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็ทาตอนที่ ตรงที่รูขุมขนกว้างเนาะ แล้วก็รองพื้นก็ใช้ของ Catrice นะคะ รุ่นนี้เนาะ ก็อันนี้ซื้อที่นี่เนาะ ที่ไทยก็มีนะคะ มีขายอยู่เห็นอยู่ ใช้ดีรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นแล้วก็คือปกปิดแต่ว่าไม่ได้รู้สึกหนามาก มันก็หนาเหมือนกันแหละ ก็คือทารองพื้นแหละ แต่ว่า มัน บางกว่ารุ่นอื่นเนาะ แล้วก็ จะเล่าถึงชีวิตช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะ ลาป่วยอยู่เพราะว่าไปผ่าตัดมาเนาะ เหมือนที่คลิปที่แล้วที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็อยู่บ้านทำคลิปลง TikTok ลง YouTube ก็ใช้ชีวิตแบบ สบายๆแบบไม่ต้องทำงาน นี่ก็วิธีการแต่งหน้าที่แต่งประจำนะคะ ก็บีบรองพื้นมาแล้วก็ แต้มๆไปทั่วหน้านะคะ แล้วก็ส่วนตัวจะใช้แปรงแบบนี้ลงนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ บางคนชอบใช้ฟองน้ำใช้อะไรอย่างนี้ก็ใช้ไป รองพื้นก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยใช้ contour ครีมหรือว่า blush แบบครีมนะคะ ก็แค่นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปใช้แบบฝุ่นเอาเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใช้แป้ง อันนี้เป็นกระปุกของลอล่านะคะ แต่ว่าข้างในไม่ใช่แล้วเป็นแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นเด็กเลย แป้งเด็กทั่วไปเอามาเติมนะคะ เป็นคนไม่ได้แต่งหน้าที่ใช้รองพื้น เอ้ย ไม่ได้ใช้แป้งพับนะคะ ใช้แค่ รองพื้นกับ กับแป้งฝุ่นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนก็ใช้นะ แต่ว่าเหมือนพอเราใช้รองพื้นอะไรเงี้ย มันรู้สึกเหมือนมันหนาแล้วก็หลายขั้นตอนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบนี้ ง่ายๆเลย ก็ได้ผิวหน้าแบบนี้นะคะ ก็คิ้วก็จะใช้แปรงปัดพวกแป้งส่วนเกินอะไรเงี้ยออกไปนะคะ บางครั้งก็ไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าเราสักคิ้วมาแล้วเนาะ ก็ค่อนยังเข้มอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเขียนอะไรเงี้ยมันก็จะเป๊ะขึ้น โดยมากก็จะเขียนแค่ ห่างๆนะคะ ใช้แบบฝุ่น หางยาวไปไหนอีกอะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะปัดมาสคาร่าคิ้ว ก็จะใช้ของนี้นะคะ ที่แบบว่าแห้งๆแล้วหน่อยอ่ะ ก็มาปัดคิ้วนะคะ มันจะทำให้คิ้วเราตั้งๆ แล้วก็ทำให้เส้นขนเรียงตัวสวยขึ้นนะคะ นี่ก็มีคน เมื่อกี้พูดไปอย่างไม่รู้ มีคนบอกว่าอยากให้ทำคลิปแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ชอบทำอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะเป็นคนชอบแต่งหน้าเนาะ ก็เลยมาทำนะคะ แล้วก็ชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรเหมือนที่บอกเนาะ ก็ลาป่วยอยู่บ้าน อันนี้ลาป่วยมาแล้ว3อาทิตย์ อัปเดตอาการป่วยหน่อยก็ได้ แล้วจนถึงวันที่ 28 เดือน 7 เนาะ หมอเขาก็เหมือนแบบว่าถ้าเกิดอยากลาป่วยต่อ อยากลาป่วยเพิ่ม ก็ให้ไปหาเขานะคะ อันนี้ที่ทาตาเนาะใช้อันนี้ ก็ให้ไปหาเขาเพื่อที่จะได้แบบว่ามาลามาเขียนใบป่วยเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ แล้วก็เราก็ไปหาเขาใช่ไหม แล้วก็ระหว่างนั้นที่เรากินยาคุมอ่ะ คือมันมีเลือดออกเนาะ เลือดเหมือนคล้ายๆเลือดประจำเดือนอ่ะ มีออกประมาณ1อาทิตย์ก่อนที่เราจะไปหาหมอ แล้วหมอก็ให้ลาป่วยต่อนะคะ อีก3อาทิตย์จนถึงวันที่ 18 เดือน 8 นะคะ และทีแรกอ่ะ ตลกมากเลย ทีแรกจะนั่งรถไปหาเพื่อน เพราะว่าวันที่ 29 อ่ะ เพื่อนมีไปงานแต่งของคนรู้จักนางอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ก็คือจะไปช่วยเพื่อนทำผม ก็เลยเตรียมขึ้นรถไปอะไรเงี้ย สรุปคือขึ้นรถเมล์จากบ้านไปใช่ปะ แล้วพอไปถึงที่ตรงสถานีรถไฟอ่ะ คือมันเขียนในแอปอะว่ารถเมล์วันเนี้ยไม่วิ่ง เอ้ย ว่ารถไฟอ่ะไม่วิ่ง แล้วก็หารถแทนไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยทักไปบอกเพื่อนว่าแบบพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่ว่าไม่สำเร็จจริงๆ แล้วอีกวันหนึ่งตอนที่นางแต่งหน้าทำผมนางก็วิดีโอคอลมานะ เป็นการช่วยแต่งหน้าทำผมแบบว่า video conference ทางไกล นี่ก็คือตาที่ได้จากการทานเมื่อกี้เนาะก็สีส้มๆนะคะ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบไม่ได้ชอบแต่งหน้าสีส้มหรอกชอบแต่งหน้าสีชมพูรู้สึกว่าแต่งสีชมพูแล้วขึ้นกว่าแต่ว่า ใครจะมาแต่งหน้าสีชมพูทุกวันเนาะก็มีส้มบ้างชมพูบ้างแล้วแต่วันนะคะแต่ก็ไม่ได้ส้มแบบขนาดนั้น แล้วก็ ยังไงต่อก็กลับมาอยู่บ้านเนาะก็ไม่ได้ไปไหนใช่ปะคะ เราก็มีแบบว่า เต้น TikTok บ้าง ลงคลิปนู่นนี่นั่นบ้างใช่ปะทำกับข้าวทำอะไร แล้วตอนนี้นี่โทรตอนที่โทรไปหาหัวหน้าว่าจะลาป่วยต่อถึงวันที่18อะไรเงี้ย แล้วหัวหน้าก็พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ถามเขาด้วยทำไมไม่ได้ถามก็ไม่รู้งงเหมือนกัน ก็คิดว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องมาคุยอะไรคิดว่าลาป่วยแล้วก็แล้วกันใช่ปะ แล้วตอนนี้นี่ก็เลยทักไปหาเพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งที่แบบว่าสนิทกันเพื่อนก็เคยมาเยี่ยมอะไรเงี้ยนะ เพื่อนก็บอกนี่ก็ทักไปถามว่าเธอฉันลาป่วยต่อนะถึงวันที่18แล้วก็ฉันบอกหัวหน้าแล้วแล้วก็บอกนางว่าถ้าเกิดนางเจอหัวหน้าอีกครั้งหนึ่งอ่ะให้ถามหน่อยว่าหัวหน้าพูดอะไรกับฉันฉันฟังไม่เข้าใจทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เพื่อนก็เลยบอกว่ามีคนเพื่อนร่วมงานคนอื่นน่ะเอาคลิปที่เราเต้น TikTok อ่ะ ไปให้เขาดูแล้วหัวหน้าก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวคือเราอ่ะไม่ได้คิดว่าตอนลงคลิปอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นหรือว่าอะไรเพราะว่าคลิปที่เราเต้นก็คือเต้นธรรมดาแค่แบบทำไม้ทำมือไม่ได้เต้นแบบกระโดดตีลังกาอะไรเงี้ยก็คิดว่าการที่เราไปผ่าตัดแล้วเราจะลาป่วยอ่ะเพื่อนที่ทำงานน่าจะเข้าใจได้มั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ น่าจะไม่มีประเด็นอะไรนะ แต่ก็เป็นประเด็นเนาะแล้วก็นั่นแหละแล้วนี่ก็เลยบอกกับเพื่อนร่วมงานคนนั้นนะว่าฉันมีเลือดออกแล้วหมอก็ให้เปลี่ยนยาแล้วก็เหมือนให้หยุดต่ออะไรเงี้ย แล้วก็บอกเพื่อนคนนั้นว่าแต่เวลาเราไปทำงานอะเราไม่ได้แค่ เต้นเนอะปะเราต้องยกตัวคนไข้ขยับตัวคนไข้อะไรเงี้ยมันที่เราจะสื่อคือตอนไปทำงานเราหนักทำหนักกว่าการเต้น TikTok เนอะปะ แล้วโดยทั่วไปอะของคนหลังผ่าตัดแล้วปกติ1วันหลังจากผ่าตัดก็จะกระตุ้นให้เดินให้ทำกิจกรรมไม่ใช่ให้นอนซมที่เตียงทั้งวันใช่ปะ ก็ เหมือนประมาณว่าคนที่ทำงานก็บอกว่าแบบฉันไม่ควรจะเต้น TikTok เพราะว่าเหมือนการที่เต้น TikTok อะทำให้เธอลาป่วยนานขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรแบบเนี้ยก็เลยช่างมัน ก็ลาป่วยต่อไปแบบมั่นๆนะคะแล้วก็ เบื่อที่ทำงานที่นี่มากเพราะว่าเพื่อนร่วมงานนี่แหละไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อยอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวจะหาลู่ทางไปทำงานที่อื่นหรือไม่ก็อาจจะกลับไทยนะเพราะว่า เบื่อเต็มทีแต่ก็ ชอบมาคิดกับตัวเองว่าคือจุดที่เราอยู่อ่ะคือเราเป็นพยาบาลที่เยอรมันใช่ปะ จุดที่เราอยู่ก็คือพึ่งตัวเองได้มีเงินเดือนซึ่งก็ถือว่า เยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่เนี้ย เงินเดือนที่เราได้ก็คือพอๆกับ วิศวกรที่นี่เลยนะ บางตำแหน่งแล้วก็ หลายๆคนอ่ะ ก็อยากอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเราเนาะแต่ว่าเขาอยากอยู่มาอยู่ในสถานการณ์แบบเราอยากเป็นพยาบาลเหมือนเราอยากมาทำงานเหมือนเราแต่เขาไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยแต่เราคนที่อยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยกลับอยากลาออกก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราควรจะอดทนอีกสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ ตาทาเพิ่มนะคะอันนี้ใช้ของ Beauty Cottage นะคะ อันนี้ซื้อมาจากไทยนานแหละ สีมันจะออกเป็นอย่างเงี้ย ส้มๆ น้ำตาลน้ำตาล โดยมากก็ ใช้แค่สีนี้ กับสีนี้นะคะ มาทาตรงคัดเบ้าเฉยๆเนาะ สีมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ได้ feel แบบว่า Naked Heat นะ สีประมาณเนี้ย สีคล้ายๆกันเลย แต่ว่าอันเมื่อกี้มันเป็น palette เล็กกว่า ก็เลยจะได้ใช้บ่อยอี Naked เนี่ย มีเยอะมากนะ มีทุก Naked Cherry Naked อันนี้อะไร Honey มีทุก Naked แต่ว่า ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเวลาพกไปไหนมันพกไม่สะดวก แล้วเวลาอยู่บ้านอะถึงแต่งหน้าอยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสีมันเยอะเกินอะไม่รู้จะจิ้มสีไหนแบบว่าอะสมมติ Naked Heat อย่างเงี้ย ดูสีมันดิ ขี้เกียจมาคิดว่าเอาอ่อนนี้หรืออ่อนนี้ กลางนี้หรือกลางนี้ เข้มนี้หรือเข้มนี้อะไรเงี้ย ใช้ palette เล็กจบ แต่ก็มีนะ ซื้อหมดไม่สนว่าเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อายไลเนอร์โดยมากจะไม่ค่อยกรีดอายไลเนอร์ที่เป็นเส้นๆข้างบนนะคะ โดยมากก็จะใช้แค่inliner ปัดมาสคาร่าอะไรเงี้ย นี่ที่ดัดขนตาของ Beauty Cottage เหมือนกันนะคะ ใช้ดีมาก ซื้อมาจากไทย2อัน รู้ปะครั้งที่แล้วตอนมาเยอรมันครั้งแรกอะ คือไอ้ที่ดัดขนตาแบบเนี้ยมันใช้ได้นานมากแบบ นานละหลายปีอะเราก็เลยเอามาหนึ่งอันครั้งแรกที่เรามานะ แล้วเรามาถึง อาทิตย์แรกมั้งหนีบ หนีบแล้วเหมือนมันเด้งออกอะไรเงี้ยเหมือนสปริงมันเด้งอะแล้วก็คือพัง แล้วเสร็จแล้วก็หาซื้อไม่ได้ใช่ป่ะอะไรเงี้ยก็เลย กลับไปอีกครั้งก็เลยซื้อตุนกลับมานะคะ เพราะว่าของที่เนี่ย ของที่เยอรมันนะเหมือนมันหาซื้อแบบอะไรแบบอย่างเงี้ยยากหมายถึงอย่าง Beauty Cottage มันก็190อะไรใช่ปะแต่ที่เยอรมันอะเหมือนถ้าเกิดไม่เป็น counter brand ไปเลยไม่เป็นของ Tarte เป็นของอะไรไปเลย ก็จะเป็นของร้าน TEDi เงี้ยซึ่งมันดูเหมือน อย่างที่ดัดขนตามันไม่ดีอะเหมือนของจีนที่เอามาขายในร้าน TEDi ซึ่งร้าน TEDi ก็เหมือนร้านทุกอย่าง20เมืองไทยอะมันคุณภาพมันไม่ได้อะ ก็เลยเอามาจากไทยนะคะ ก็ดัดขนตาแล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเนาะ จริงๆอ่ะคนอ่ะชอบบอกว่าอีรุ่นเนี้ยใช้ดีใช่ปะซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า รู้สึกว่าปัดแล้วมันเหมือนมันเปียก แล้วพอเราดัดขนตางอนงอนแล้วใช่ปะพอเรามาใช้ตัวเนี้ยแล้วมันเปียกมันเหมือนมันพาให้ขนตาเรามันเลิกงอนอ่ะมันทิ่มลงอะไรเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ใช้รุ่นนี้ปัดทั้งคิ้วทั้งตาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะพอมาใช้เนี้ยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะดัน สาระแนซื้อมาหลายอันก็เลยต้องใช้ต่อไปนะคะ คิดว่าถ้าใช้ไปอีกหน่อยหนึ่งจนมันแห้งอะน่าจะโอเคขึ้น แล้วก็ที่ปัดแก้มอันนี้ก็ของ 4U2 นะคะ สภาพเป็นไง กระจกเยินหมดไม่สน ชอบแตะตรงนี้แล้วก็เอามาพักตรงกระจกอะมันก็เลยกระจกมันก็เลยเป็นขุ่นๆแบบนี้นะ ไม่รู้ด้วยนะว่า ในกล้องมันเห็นชัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่านี่ใช้กล้องหลัง iPhone เพราะฉะนั้น หน้าจอมันหันเข้ากำแพงอะก็เลยไม่ได้เห็น ว่าคนดูเห็นอะไรนะคะ ก็พยายาม คือเราเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะ ก็ไม่ได้มีเงินแบบว่าไปซื้อกล้องอะไรอย่างงี้ แล้วเราก็ทำเหมือนแบบว่า เป็น feel งานอดิเรกมากกว่า ก็เลยไม่ได้แบบว่า จริงจังถึงขั้นซื้อกล้องนะ แต่ถ้าวันหนึ่งทำจริงจังกว่านี้ก็อาจจะซื้อนะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าแค่นี้ก็ โอเคแหละ เพราะว่าส่วนตัวนะจะบอกว่าเป็นคนที่ติดดู YouTube มาก ชอบดู YouTube อะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ดูเพลินๆน่ะ ไม่ได้ว่าคาดหวังว่าโอ้โห กูจะต้อง ได้ความรู้ ความสามารถจาก YouTube อะไรเงี้ย เหมือนดูแบบว่าแก้เบื่อแก้เซ็งเฉยๆนะ แต่กล้องไม่รู้มันเท่ากันหรือเปล่านะ เพราะว่าไฟมันอยู่ตรงนี้ แล้วเหมือนฝั่งนี้มันอาจจะ แสงมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ แต่ว่าตัวจริงก็ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ เวลาแต่งหน้า ไม่เท่าบ้าง เท่าบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ สบายสบาย เท่ากันเดี๋ยวฟ้าผ่าแม่บอก ก็ปัดมาคาร่าซ้ำสักหนึ่งแมทนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราปัดไปรอบเดียวแล้วก็รอให้มันแห้งเนาะ เราปัดมาคาร่าให้เอากระจกวางต่ำๆนะคะ เวลาปัดมันได้ไม่เลอะ เปลือกตา วางต่ำๆแล้วก็ปัดขึ้นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่บอกว่าไม่ค่อยชอบใช้ contour ที่เป็นครีมนะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันยุ่งยากหลายขั้นตอน แล้วก็ ไม่รู้สึกว่ามันต่างกันมากอะ แล้วก็ คือเป็นคนหน้ามันๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยพยายามเลี่ยงใช้แบบครีมนะคะ ก็เลยมาใช้ แบบฝุ่นแทนนะคะ นี่ของฮูล่า ก็ปัดไปนะคะ นี่พยายามปัดน้อยๆนะ เพราะว่า เคยไปเที่ยวแล้วเหมือนแบบถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนหน้าไหม้อะ ทาเยอะเกิน เราก็อยากจึ้งเนาะ ก็ contour จมูกนะคะ ไฮไลท์ใช้ของเบก้านี้เป็นรุ่น limited ที่เป็นตลับทองเนาะ ซื้อมานานมากแล้วดูใช้ไป น่าจะ 2-3 ปีแล้วอะไม่มีความไม่ยุบไม่ยอกเลย ไม่รู้ว่าจะต้องใช้อีกกี่ปีชาตินะ แต่ว่ามันก็มีไฮไลท์รุ่นใหม่ๆออกมาอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ตามซื้อเนาะ เรามีอะไรเราก็ใช้งั้น เพราะว่าเครื่องสำอางเราค่อนข้างเยอะแล้ว รู้สึกว่า พอชีวิตพอแก่ขึ้นอะมันมีความพอของมันเองเว้ย มันรู้สึกว่าควรพอ ซื้อเยอะเกินก็แบบว่าไม่ได้ใช้ขนาดนั้น แล้วเรารูขุมขนกว้างตรงนี้ใช่ปะ เราจะไม่ปัดไฮไลท์ตรงนี้มาก เราก็จะปัดขึ้นมาสูงหน่อย เพราะว่าตรงเนี้ย รูขุมขนก็จะไม่กว้างมากเท่าหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ปัดนี้ เวลา คนเห็นหน้าเราก็เหมือนว่า ผิวดีจังเลย หน้าเงา ตอนนั้นเพื่อนที่ทำงานตลกมากเลย ทักว่าเธอทาหน้าสีทองเหรอเธอสีทองทาหน้าเหรอ แล้วก็ตอนนี้ฮิต ไม่ได้ฮิตหรอก ไม่รู้คนอื่นฮิตป่ะ แต่ส่วนตัวฮิตนะ ใช้ลิป Maybelline Vinyl Ink นะคะ อันนี้ใช้สีเบอร์ 60 นะ มันออกเป็นเนี่ยโทนวันนี้แหละ ส้มส้มชมพูชมพูนะ ใครบอกลิปพวกอย่างนี้มันเมมไม่ได้มันเมมได้นะ แต่ว่าให้มันไวอะ ต้องไว ต้องทันนะกรีดอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ คือไม่ชอบเขียนอายไลเนอร์เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่าเขียนแต่อายไลเนอร์มันดูสวยแบบว่าไม่พยายามอะเอาดินสอนะคะ เขียนตรงที่โคนขนตาเนาะ เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหม ข้างนี้ก็จะแบบว่าดูตาคมขึ้นชัดขึ้นแต่ว่าไม่เป็นเส้นอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็มากรีดหางนิดนึงนะคะ สุดท้ายก็จะทาไฮไลท์ที่หัวตานะคะ คือมันไม่ได้สร้างความแตกต่างกันมากหรอก แต่ว่าก็อยากทำ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตทำ dolly eye เนาะ ไม่เคยทำหรอกแต่ว่าอยากทำนะคะ ต่างไหม ข้างนี้ทำ dolly eye ข้างนี้ไม่ทำ เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะ แต่เห็นในเวลาใส่ฟิลเตอร์ที่มี dolly eye มันสวยดีอะในกล้องเป็นยังไงไม่รู้ รู้สึกว่าตัวจริงสวยแล้ว ก็เดี๋ยวไปทำผมแล้วก็แต่งตัวเดี๋ยวมา finish look กันนะคะ
Finish look ก็ได้ประมาณนี้นะคะ หน้าผมขยมเองก็ออกมาเป็นโทนธรรมชาติ ส้มนูดอมชมพูนะคะ ก็เป็นลุค everyday look ได้นะคะ แต่งได้ทุกวันเนาะ ถ้าปกติแต่งโดยไม่อัดคลิปมันก็จะไวกว่านี้มากนะคะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย